โอ ลี่ I miss you โอลี่ <laughs> น้องชื่อโอลี่ โอลี่เป็นเปอร์เซียนนะคะ Persian cat แมวเปอร์เซีย มีสังกะตังใต้ท้องใต้รักแร้หนามาก พี่ป๊อปกำลังสางอยู่ นี่คือส่วนหนึ่งที่สางออกมาได้ สังกะตังใต้รักแร้มันเกิดจากอะไรอะพี่ป๊อป
แมวเลีย
อ๋อปกติแมวเขาจะทำความสะอาดตัวเขาด้วยการเลียอยู่แล้วใช่ปะ คือเลียก็ทำให้เป็นสังกะตังเหรอคะ
เป็น
แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้เป็น
ก็ไม่ได้เลียแบบ เลียแบบเขาเรียกอะไรไม่แค่ได้เลียแค่ทำความสะอาด เลียแบบ อาจจะคันอาจจะเป็นเชื้อราอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันต้องมีสาเหตุว่าทำไม
แล้วเราต้องทำยังไงแปรงมันบ่อยๆเหรอ
ดีทุกวัน
คือถ้า
หรือไม่ก็คันอาจจะเกิดจาก ไม่ได้ดูแลเป็นเวลานานๆเขาก็จะรู้สึกว่า
อ่าฮะ ไม่ได้ดูแลก็คือไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงขนเป็นเวลานานอ่ะฮะ
ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงขนไม่ได้ทำอะไรเลยนานๆมันก็เหมือนหัวเรา
ค่ะ
คัน
พอเขาคันแล้วเขาก็เกาก็เลีย
ก็เกา เกาด้วยการเลีย
อ่าฮะ แล้วมันก็จะเป็นก้อนสังกะตัง
ทั้งน้ำลายทั้ง
อ๋อใช่ใช่
นั่นนะมันก็คันการเป็นก้อน
น้ำลายแมวน้ำลายหมาก็คือตัวการสำคัญอยู่แล้วที่ทำให้ เพราะ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงดีอะโอลี่ ถ้าจะไม่ให้เป็นสังกะตังแบบนี้อีกอะ อาการหนักๆแล้วมาถึงมือพี่ป๊อปอะพี่ป๊อปก็เกรงอยู่นะ ต่อให้พี่ป๊อปจัดจ้านในย่านแมวอะพี่ป๊อปก็เกรงอยู่นะ ว่าแมวจะอดทนพอให้พี่ป๊อปทำไหม ถือว่าสั่งได้อยู่ปะคะ
ก็สั่งได้อยู่
คือมันสั่งได้แล้วการสั่งสังกะตังคือแมวต้องเจ็บไง พอแมวเจ็บแล้วเราก็ไม่ชัวร์ว่าแมวจะอดทนกับไปกับเราหรือเปล่าพอแมวไม่อดทนแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เห็นก็อยากลองขึ้น
โมบี เดี๋ยวโอลี่จะโมโหนะ โมบีจะร้องทำไมเนี่ยฮะ เห็นข้างหลังนั่นไหม ข้างหลังนั่นคือเวสตี้ขี้โวยวายอ่ะ เวสตี้ขี้ดื้อด้วย พี่บ๊อบสางสังกะตังหมา เอ้ย แมวอ่ะ ทำไมเราไม่ใช้สลิกเกอร์เหมือนหมาล่ะ
มันไม่ออก
ฮะ
ไม่ออกแล้วก็เจ็บ
ไม่ออกแล้วยังเจ็บด้วย
มันเป็นทำให้ผิว
อ๋อ
บาดผิวอะไม่
นี่เห็นไหม เห็นก้อนสังกะตังไหมพี่บ๊อบ
เออ มันไม่เหมือนกัน ค่อยๆแยกมันออกจากกันมันหลุดง่ายแต่ว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่า แต่มันไม่คายออกอะหมายถึงว่ามันหลุดเลยหลุดเป็นกระจุกเลยหลุดได้แต่ว่ามันไม่คายออกจากกัน
ว่า อ๋อฮะอ๋อฮะ
มันไม่ได้เป็นเส้นแบบ
อ๋อ
แข็งๆเหมือนเส้นขนหมาแบบนี้
ซึ่งถ้าเราใช้สลิกเกอร์มันก็จะเจ็บแล้วก็หลุดออกเป็น
ใช่ มันก็จะเป็นเลือดซิบเลยเพราะว่าถึงเราทำเบายังไงมันก็
กระจุก อ๋อ มันก็
โดนผิวเขาอยู่ดี
ข่วนผิวเขา อ๋อ
แบบนี้มันจะไม่เป็นรอย
อ๋ออ๋อแต่มันจะใช้เวลามากกว่ากันเยอะใช่ไหม
เพราะว่าอันนี้เร็วกว่า
โอเค พี่ป๊อปในฐานะ
แล้วมันก็ได้ผลมากกว่าเพราะว่ามันจะหลุดออกไปเลย
เนี่ยค่ะ พี่ป๊อปใช้หวีเหล็กในการจัดการสังกะตัง
แยกออกจากกันมันเป็นกระจุกเล็กๆแล้วก็ค่อย ค่อยๆเอาออก
เห็นไหมคะ
แต่อันนี้ก้อนใหญ่มากมันก็เลยใช้นาน
มันมีกรรมวิธีของมันนะคะ
นี่มันเป็น ไม่ออกเลย
คือแต่ละเคสมันก็มีรายละเอียดแตกต่างกันไปอะค่ะ ต่อให้ มันเป็นประสบการณ์ล้วนๆน่ะ ที่เราจะหาวิธีทำงานของเราให้ได้ ทำงานอันเป็นที่รักของเราถึงแม้ว่าแมวจะหน้าบูดใส่เรา ไม่เคยมีความเป็นมิตรให้เราเลย ก็ตามแต่ <laughs> เริ่มตอบสนองแล้ว เจ็บเหรอโอลี่ ไม่เจ็บแต่รำคาญพี่ปุ๊ พี่ปุ๊ออกไปสักที โอเค พี่ปุ๊จะ leave โอลี่กับพี่ป๊อป ให้อยู่ด้วยกันไป พี่ปุ๊จะเอาโมบิไปจัดการและ เบสตี้ขี้โวยวาย เดี๋ยวพี่ปุ๊ไปจัดการโมบิให้นะ โอลี่นะ โอลี่อย่าเพิ่ง angry นะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนขนาดนี้ได้ยังไง
พี่ป๊อปมีคำถามว่าสังกะตังเยอะขนาดนี้มันต้องใช้เวลาในการ มันไม่ใช่วันเดียวเราเป็นสังกะตังได้ขนาดนี้นะคะ โอบิใช้เวลาสะสมสังกะตังก้อนนี้มานานแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เจ็บไหมก็เจ็บแหละ มันต้องเจ็บอะ ไม่ว่าหมาหรือแมวสางสังกะตังเจ็บทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงนีดการดูแลค่ะ พอมันต้องมาแก้บางทีมันยากยาก สางคือเราสางได้ แต่ว่าบางตัวมันก็ไม่ได้อะ คือแมวไม่ยอม แมวไม่ยอมแล้ว แมวเจ็บแล้ว แมวหมดความอดทนแล้ว เราก็ต้องเลิกกลางทางอะค่ะ เราไม่สามารถบังคับ ทำต่อไปจนเสร็จได้อะ ซึ่งขึ้นอยู่กับความร่วมมือของเขาด้วยอะ ว่าเขาเครียดไหม เขาพอแล้วไหม ถ้าเครียดแล้วเราต้องเลิกทันทีอะค่ะ หรือไม่ก็ทำเท่าที่ทำได้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของ Take A Bath ก็คือ ไม่ควรทิ้งไว้ให้มากมายขนาดนี้อะค่ะ การดูแลต้องทำสม่ำเสมอนะคะ อย่าปล่อยให้ เป็นแบบนี้นะคะ มันยาก เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่โอลี่สวยแล้วเนาะ เพราะว่า ภารกิจนี้ยังอีกยาวนานนัก พี่ป๊อปบอกว่ายังไม่ได้ครึ่งท้องล่างเลย โอเค ปล่อยให้พี่ป๊อปกับโอลี่ทำงานไป ค่อยมาดูตอนสวย ค่อยมาดูตอนสะอาด
อะไรก็ไม่รู้
กลับมาระหว่างทาง พี่ป๊อปยังสางอยู่ โอลี่เป็นเด็กดีมากเลยอ่ะ โอลี่ไม่โมโห ไม่เกรี้ยวกราด โมบี เดี๋ยว อย่าเอาแต่ใจนักซี่ เดี๋ยวโอลี่จะโมโห พี่ป๊อปบอกว่าถ้าเราเอาความดื้อของหมาของแมวเป็นที่ตั้งใช่ไหม เอาความดื้อความยากอ่ะ ป่านนี้พวกเราคงรวยมหาศาลอ่ะ <laughs> คือโอบีเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ได้ชื่อโอบี โอลี่กับโมบี เรียกโอบีเฉยเลยว่ะ โมบี เฮ้ โมบีเป็นเวสตี้ที่เรียกร้องความสนใจอ่ะ ถ้าใครไม่สนใจเธอ เธอก็จะคร่ำครวญแบบนั้นแหละ มันยาก พี่ป๊อปก็ยังบอกว่ามันยาก เรื่องสังกะตังอะค่ะ พี่บ๊อบบอกได้นะว่ามันยาก พี่บ๊อบก็อยากให้ คุณเจ้าของช่วยพวกเรานิดนึง ช่วยดูแลแปรงขนให้น้องนิดนึง หรือไม่ก็ถ้าทำไม่ไหวก็ ส่งมา Take A Bath ให้บ่อยขึ้น จากที่เคยส่งนิดนึง จาก3เดือนครั้งก็ควรจะเป็นเดือนละครั้งแฮะ อาบน้ำแฮะ ค่ะ โอบิกลับบ้านไปแล้ว ความสงบสุขกลับคืนมา หาโอลี่อีกทีแล้ว โอลี่เป็นเด็กดีมากเลยนะ ไม่โมโหใส่พี่ป๊อปอ่ะ ตอนเป่าจะได้ปะ <laughs> คือเราก็ลุ้นกันทุกขั้นตอนนั่นแหละ สางขนได้ โอบิเป็นเด็กดี เอ้ย ทำไมเรียกโอบิ โอลี่ แมวชื่อโอลี่ ขอโทษนะ ก็สางไปเถอะ ก็สางกันไป นี่ค่ะ นี่คือสังกะตังที่เราสางแล้ว ออกมาแล้ว คือต่อให้แมว ขนเฟอร์เฟอร์อะค่ะ อย่างพวกเปอร์เซีย ต่อให้ไม่มีสังกะตังอะ เราก็ใช้เวลาอยู่แล้วเนาะในการอาบน้ำ เป่าขนกว่าจะแห้ง <laughs> เจ็บ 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 แต่พอเป็น แมวที่มีปัญหาเรื่องสังกะตังอีกอะค่ะ เวลาก็บวกไปอีกเท่าตัว อ๋อ ตาใสแจ๋วเลยนี่ อาบน้ำเสร็จแล้ว เป่าขนเสร็จแล้ว พี่ปูถามว่าโอลี่ง่ายไหม ยอมให้สางขนได้ขนาดนี้ต้องถือว่าง่ายแหละ พี่ป๊อปบอกว่า no <laughs> ยากตอนอาบ โอลี่กลัวน้ำว่ะ พี่ป๊อปว่าอย่างนั้น แต่เป่าก็ได้ใช่ไหมคะ เป่าไม่เดอะไม่ดิ้นไม่ดีด
อืม ไม่ดีครับแต่ก็ดิ้นอยู่
ดิ้นปกติแต่ไม่ดีด เป่านอกกรงใช่ไหม เป่าบนโต๊ะปกติเลย คล้อง safety loop เป่าปกติเลย ใช้ไดร์ร้อนหรือไดร์เย็น
ทั้งสองอย่าง
ว้า ว้า ไม่ธรรมดาเนี่ย สบายแล้วใช่ปะ
แต่อาบน้ำ
ดีดไหม
กำลังดีทั้งดีดทั้งดึงทั้งโอ้ทุกอย่าง
ทั้งที่เอาสายยางอันที่เล็กแล้วเหรอคะ
ใช่ เอาขันตักด้วย
เอาขันตักอาบจากุชชี่ก็ไม่ได้ว่ะ ว้า สบายตัวแล้วใช่ไหม สบายตัวแล้วครับท่านผู้ชม
นั่นนะ
กำลังจะได้กลับบ้านแล้ว ใครอยากดูโอลี่นะคะ ใครสะดวก Facebook ไปที่ Facebook Take A Bath ใครสะดวก YouTube ก็ไปที่ YouTube Take A Bath นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โอลี่ด้วยนะครับ สบายตัวแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วครับ ไป